วิธีการลงทะเบียนบัตรประชาชนดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชัน D.DOPA ของกรมการปกครองด้วยตนเอง สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำแอปพลิเคชัน D.DOPA ของกรมการปกครอง ซึ่งใช้งานในการให้บริการระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือที่เรียกว่าบัตรประชาชนดิจิทัล โดยประชาชนสามารถแสดงภาพบัตรประชาชนบนเครื่องมือสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน แทนการแสดงตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง และเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะปฏิเสธการแสดง DigitalID ของประชาชนได้ ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่ผ่านมานั้นในการลงทะเบียนใช้งาน เจ้าของบัตรประชาชนจะต้องเดินทางไปลงทะเบียนณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต แต่ในปัจจุบันสามารถลงทะเบียนใช้งานได้ด้วยตนเอง โดยมีวิธีการและขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน D.DOPA ของกรมการปกครอง ลงในเครื่องโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่รองรับทั้งระบบ iOS และระบบ Android ขั้นตอนที่สอง สำหรับการเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน D.DOPA ในครั้งแรก จะต้องทำการอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ของเครื่องโทรศัพท์มือถือร่วมกับแอปพลิเคชัน ขั้นตอนที่สาม เป็นการเลือกวิธีการลงทะเบียน ซึ่งมีแถบเมนูให้เลือกสองเมนูคือ การลงทะเบียนด้วยตนเอง และลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่ ให้เลือกหัวข้อการลงทะเบียนด้วยตนเอง และยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการ เพื่อทำการลงทะเบียนสิ่งแทนเอกลักษณ์ดิจิทัล สำหรับการยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการนั้น ท่านจะต้องเลื่อนข้อความขึ้นไปก่อน จนแถบยอมรับเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ เพราะถ้าท่านไม่เลื่อนเลยเนี่ย จะไม่สามารถกดยอมรับได้ การเลื่อนนั่นหมายถึงว่าเป็นการยืนยันว่าท่านได้ทำการอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขการใช้บริการแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่ ทำการถ่ายรูปด้านหน้าและด้านหลังบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมทั้งตรวจสอบข้อมูล หากถูกต้องให้กดปุ่มยืนยัน ขั้นตอนที่ห้า เป็นการถ่ายรูปภาพใบหน้าตนเอง หรือที่เรียกว่าทำการเซลฟี่นะครับ โดยระบบจะทำการถ่ายภาพให้โดยอัตโนมัติ และกดปุ่มยืนยัน ขั้นตอนที่หก หากข้อมูลถูกต้อง ระบบจะแจ้งเตือนให้ตั้งค่ารหัสผ่านจำนวนสองครั้ง โดยทั้งสองครั้งนี้จะต้องเหมือนกัน ขั้นตอนที่เจ็ด เมื่อระบุครั้งที่สองถูกต้อง ระบบจะเตือน ขอยินยอมโดยระบุรหัสผ่านอีกครั้ง เพื่อทำการอัปโหลดข้อมูลลงในแอปพลิเคชันบนเครื่องโทรศัพท์ของท่าน ขั้นตอนที่แปด เมื่อทำการลงทะเบียนเสร็จสิ้น หน้าจอจะแสดงสถานะการสมัครสำเร็จ เมื่อทำการเปิดใช้งาน แอปพลิเคชันจะแสดงผลบัตรประจำตัวประชาชนตามรูป รวมทั้งสามารถเรียกดูสำเนาทะเบียนบ้านผ่านแถบเมนูด้านล่างในหัวข้อเอกสารได้อีกด้วย สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารหรือสาระความรู้ที่จะนำมาแจ้งให้แก่ทุกท่านทราบกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ